เอาเฮียน้ำมันเติมไม่ได้ไม่มีตังค์ กดตังค์กดตังค์กดตังค์ สามสองนะ ดูเวลาดิมันทำไว้บ้าจัดอะดิเฮียสามสองอะ เฮียห่างแบบ มากอะเยอะมากอะ เทสสามสองก่อน จำเบรกบูทไม่ได้แล้วอ่ะ ลายเบรกบูท จำลายเบรกบูทไม่ได้แล้วเดี๋ยว ไหนลองแบบวิ่งธรรมดาก่อนเดี๋ยว ว่าจะดีขึ้นนะ โอ้บูทไม่ได้ ยี่สิบแปด ไม่ดีนะเนี่ยเบรกบูทไม่ติดเลยนะ เบรกบูทไม่ติดสักโค้ง ชนปงชนป้ายเยอะด้วยน่ะ เบรกเยอะด้วย ตรงนี้อุ้ยดีขึ้นนะเนี่ยสามเจ็ดสามหกไอ้เหี้ยตอนแรกเราทำสามแปดสามเก้าป่ะ ตอนเราทำอ่ะใช่ป่ะ ขนาดไม่มีเบรกบูทช่วยเลยนะ โอ้ใช้เบรกเยอะจัด สามนาทีกว่า วนไปถึงสามร้อย แต่รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมาก boost ติดแค่สอง boost boost เดียว นับได้เลย boost เดียว boost เดียวเท่านั้น ดูดิว่าเวลาเท่าไหร่ boost เดียวนะ อันนี้เลยเวลาเขามาแล้ว ต้องสักสามบูท ห้าสอง อันนี้คือบูทคือบูทได้แค่ นิดนึง ไม่มีงานทึมเหรอน้อง งานทึมอะไรวะ
อะคาเดมี่ซัดกับตำรวจลุง
ที่ไหนอะ ที่ไหน
เบลทะเลทราย
ใช่เหรอตอนเนี้ยนะ
ไม่รู้น่าจะน่าจะใช่ตอนเนี้ย
ไปดูดิ
โพสต์ด่าทวิตใหญ่เลย
เฮ้ยเวลาดีขึ้นเยอะทำได้เนี่ย สี่จุด หก ไอ้สามจุดสี่หกเหรอ ได้ ถ้าทำแบบว่าเวลาที่เราแบบพีคๆช่วงนั้นอะได้ทุกบูธอะผมว่าแม่ง ได้อยู่
ใหญ่นะพี่หาน
ทะเลทรายปะ
ไกล
ชั้นสองสองอยู่ชั้นสอง
ตีจบยัง
ลืมมา
ตีจบยัง
ไม่รู้ว่าตำรวจตายหมด
ได้เหรอ
จบแล้วป่ะใช่ครับ
เดี๋ยวอะไรกับตำรวจวะ
ไอ้มันด่าพวกแบบไอ้หูดับจับหมดอะ
เหรอ
ไม่ต้องมันว่าอย่างเงี้ย
เห็นว่าอะคาเดมี่มันชอบตีตำรวจในเลเบลแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันโพสต์รูปลงว่าขายยาฟรีนะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วตำรวจก็บอกตำรวจก็ใช้ประกาศตำรวจว่าแบบเอ้ยถ้าไม่คืนศพเนี่ยมีกฎนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีคนโพสต์ต่อว่าแบบ ก็มีอำนาจเนาะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยประมาณสักอย่างประมาณแบบแอบแซะๆนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยครับ ตอนนี้จบไปยัง แล้วจากนั้นก็คือไล่ยาวกันอะ
ไหน
ก็ใส่กันนะตตำรวจมันก็โพสต์ทวิตเอโพสต์ประกาศตำรวจต่อว่าแบบก็ลองดูสิครับ
ไหนมันอยู่ไหนวะเรเบลอยู่ไหนชั้นไหนชั้นบนสุดเลยเหรอ
ชั้นสองว่าเหมือนชั้นสองอะ
ชั้นสองเออได้ยินเสียงคนเดินอยู่
ไม่รู้ว่าแยกย้ายจากเลเบลกันหรือยัง
ถ่ายรูปอะ
ไหนไม่เห็นมีเลยเฮียเรเบล
ย้ายแล้วมั้งครับ
เมื่อวานนี้ใครใครไปเซิร์ฟหลักอ่ะ มีคนไปเซิร์ฟหลักโดนฮกซุนไล่ยิงเหรอ
เมื่อวานผมไปครับ แต่ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแต่วันก่อนน่ะไอ้ปื๊ดไปน่าจะโดน
อ่า
วันก่อนต้องถามปื๊ดครับปื๊ดอยู่เปล่า
พวกออนพวกชิโร่
บีซีครับลุงบีบีซีเรือนครับ
ทำไมวะ
คุณไม่ได้ทำอะไรเราเลย
มันอยากก็มันเออมันมันแค้นมึงไง มันแค้นไอ้นี่ไงไอ้ที่มันซื้อเรื่องไม่ได้เปล่า
อ๋อช่วงก่อนหน้านั้นมันเคยพยายามซื้อเรื่องเราครั้งหนึ่งครับที่เราไม่อยู่นานนะ
ใช่ มันซื้อเรื่องเราไม่ได้ไงมันเลยแค้นเรา ก็เหมือนตอนเราซื้อมันไม่ได้ไงไอ้เฮีย
เรื่องเมื่อกี่เดือนที่แล้วนะมาเล่นกับเราอะ
เหมือนกันไอ้เฮียนั่นน่ะเหมือนกัน
เดือนที่แล้ว เรื่องสามเดือนที่แล้วเอามาซื้อเรา
เหมือนกันเลยอันนั้นอ่ะ มันด่ากูบ้างป่ะมันด่ากูบ้างป่ะพีพีอ่ะ
ครับเขาบอกว่าไอ้แก่แม็กอยู่ไหนมึงไปตามไอ้แก่แม็กมาดิ
ใช่เหรอ
ใช้ได้ที่หว่าเฮียบาร์บีคิว
เดี๋ยวรอรอยเวทหายก่อน
ไม่ มันไม่ได้เรียกไอ้แก่นะ มันเรียกไอ้แม็กตอนแรกอ่ะ
เดี๋ยวกูคัดคนแบบลืมๆให้มันอ่ะไม่ต้องกลัว
เอานี่แหละทั้งเซตนี้นี่แหละเลี้ยวผ่านทวินเลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู มีนอกเหนือกว่านั้นด้วย
เจอหวังปี้ด้วยลุง
สังปี้
ใช่หวัง
ที่ไหน
ที่ที่แบบหลังตอนวันวันไปอะ
มันอยู่แก๊งไหนได้หวังปี้อ่ะ
ไม่ได้เล่นแกงหรอ
ทำอะไรนะอ้อนเล่าเล่าหน่อยไหม
โอ้ยอย่าเลย
โอเค
เดี๋ยวยาวอ่ะพูดตรง
ทำไมวะ
ไปเล่นเฉยๆไปเดินนู่นนั่นเล่นเฉย
แต่มันมียา มีเฮียอะไรหลุดโลกไปเลยนี่ใช่ป่ะ
สรุปว่าสล็อตเราที่นี่ว่างสองนะลุงเมื่อกี้ผมเรียกโหวตละว่าไอตีหิตไม่ตาย
เออ
ก็เลยเอามันออก แต่ยังไม่ได้ไล่ออกแก๊งครับ
ไล่ตีมันไปไหนกูไม่เห็นหัวมันเลย
ตีไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอตีเราอะ
ไม่ใช่พี่ตีเราไม่ค่อยอยู่ในวอลไปไหน
โอ้โหอย่าพูดแต่อยู่ในวอลเลยเกมเข้าหรือเปล่าอ่ะ
โอ้โหออนพอแล้วออนพี่ชาย
เฮียจำลายไม่ได้สัตว์ ขอรอบที่ดีที่สุดก่อนเด้
เฮียร้านงัดไปแล้วเหรอ ฮัลโหลเฮียงานรับไปแล้วเหรอ
งับหมดแล้วงับหมดแล้ว
มันมีเรื่องเล่าอยู่เว้ย มันมีมันมันมีเรื่องเล่าอยู่
นาทีนะ
คุณเชื่อพวกการสัก มหาอุดไหมครับ แบบว่าฟันและฟันแทงไม่เข้าผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะ ที่ไปไปสักมาเหมือนกันเว้ย ฟันแทงไม่เข้าบ้าง นู่นนี่นั่นบ้างใช่ป่ะ ตอนนั้นอยู่โรงเรียนนั่งดูบุหรี่กันอยู่ สองสามคนมั้งแม่งก็สักกันเลยสองคนนั้นน่ะมันสักมาที่เดียวกันเลยบอกฟันแทงไม่เข้านู่นนี่นั่นแต่ไอ้เหี้ยโดนยุง โดนยุงกัดอะแม่งร้องไอ้เหี้ยมึงมึงว่าไงวะ โอ้โหเหี้ยมันเลยไปไหนเนี่ยรถอะ โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เออผมผมไปฟังอาจารย์อาจารย์เบียร์มาเว้ยที่เขาไปเวียดกับ ร่างทรงอะ ที่นั่งรายการสี่หนึ่งอะ ไอ้ที่เขาพูดมาคำหนึ่งอะไรนะว่าเรื่องเกี่ยวกับกุมารทองใช่ป่ะที่กุมารทองมันซื้อน้ำแดงไม่ได้มาซื้อน้ำแดงเองไม่ได้ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าร่างทรงเขาพูดว่าอะไรอะ ว่ามันซื้อไม่ได้อยู่แล้วนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้สักอย่างหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า อะไรวะที่บอกว่าอ้าวก็มันหยิบสิ่งของไม่ได้ไงแล้วมันจะไปหาเงินได้ยังไงที่ ที่จานเบียร์พูดอ่ะ ผมจำไม่ได้อะว่าเขาพูดว่าอะไรต่ออ่ะ อย่างแบบ อย่างสุดอ่ะ เงิบอ่ะ ผมก็งงว่าในรายการเนี่ยไอ้เหี้ยสามหนึ่งเลยนะเว้ยและยังมีเพิ่มอีกคือหนึ่งสี่หนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ย ผมงงกับพิธีกรมากอ่ะ
ยุงสักแทงเข้ามาครับลุง
ไอ้โอนสิบบาทนะครับ ผมจำลายขับไม่ได้แล้วว่ะ ตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยมันต้องนั่งเล่นนั่งเล่นนานเลยนะเนี่ยถึงจะจำลายได้เนี่ยเอาไว้วันอื่นแล้วกันไอ้เหี้ย เนี่ยไอ้เหี้ยคุณหลุดโค้งเนี่ย หรือว่ารถมันแรงเกินวะผมเห็นไอ้แมนมันขับอยู่มันเบรกนะ จำลายไม่ได้เดี๋ยวไม่มันต้องใช้ความรู้สึกอะเดมันเป็นยักดูไม่ได้เด ต้องใช้ความรู้สึกขับอะเด ไปแฟมเหรอ ก็โดนซื้อมันซื้อเรื่องฟรีอะเด้ไปแฟม
ลุงครับลุง
ว่า
ออกตัว ไปยัง
ยังทำไม
เอ่อเที่ยงคืนครึ่งมี airdrop ที่เซิร์ฟหลักครับลุงไอออนชวนลุงไปไหมอยากไป test ไหมครับ
กี่คน
airdrop แปดครับลุง
เซิร์ฟหลักเหรอ
ใช่เซิร์ฟหลักเป็น airdrop แปดเผื่อลุงอยากไป test
เที่ยงคืนครึ่งโอเคได้ได้ได้